จะลงทุนสร้างบ้านในฝันสักหลัง เพื่อใช้ชีวิตอาศัยกับครอบครัวกับบุคคลอันเป็นที่รักไปอีกนานแสนนาน บ้านต้องคงทนแข็งแรง สมาชิกภายในบ้านได้ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด คุณจึงต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมก่อนการสร้างบ้านในหลายๆด้านดังนี้ค่ะ 1. หาทำเลที่ตั้งของบ้าน สิ่งที่คุณต้องสนใจคือ การเดินทางที่สะดวก ใกล้สถานที่สำคัญ ทั้งสถานที่ราชการ แหล่งการค้าขาย สถานพยาบาล สถานศึกษา หรืออื่นๆ ตามความจำเป็นของแต่ละครอบครัว มีระบบสาธารณูปโภคเข้าถึงครบครัน ตามที่เจ้าของบ้านต้องการ ทั้งไฟฟ้า น้ำประปา อินเทอร์เน็ต หรือรถประจำทาง และอยู่ห่างกับโซนโรงงานอุตสาหกรรม หรือสถานที่ที่อาจก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ กลิ่น และเสียงรบกวน และหากเป็นที่ดินซื้อใหม่ ยังไม่มีการถมปรับหน้าดิน เจ้าของบ้านต้องถมหน้าดิน เพื่อไม่ให้ดินทรุดเมื่อเริ่มก่อสร้างด้วย ศึกษาทิศทางเปิดรับลมของบ้าน ช่องประตู หน้าต่างที่สามารถเปิดรับลมของตัวบ้าน ตามที่ผู้อยู่อาศัยต้องการ 2. งบประมาณที่ตั้งไว้ สิ่งที่คุณต้องคำนึงคือ สำรวจจำนวนสมาชิกและความต้องการของผู้อยู่อาศัย ซึ่งแต่ละครอบครัวมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และวิเคราะห์พื้นที่ใช้สอยของบ้าน แต่ละห้องกว้างและยาวกี่เมตร เพื่อหาพื้นที่ใช้สอยรวม นับหน่วยเป็นตารางเมตร และนำพื้นที่ใช้สอยรวมที่ได้ คูณกับราคาประเมินค่าก่อสร้างอาคาร เราก็จะทราบได้ว่าต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ในการสร้างบ้านในฝันสักหนึ่งหลังค่ะ โดยในปี 2565 ราคาประเมินค่าก่อสร้างอาคาร ที่กำหนดโดยมูลนิธิประเมินค่านายหน้าแห่งประเทศไทย กรณีเป็นบ้านเดี่ยวปูน 2-3 ชั้น ราคาค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 16,000 บาท ต่อตารางเมตรค่ะ ซึ่งงบการสร้างบ้าน หากเลือกวัสดุที่มีคุณภาพดี ราคาจะสูงขึ้นตามลำดับ แต่นับว่าคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาวมากเลยทีเดียว 3. วางแผนค่าใช้จ่าย นอกจากค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างบ้านแล้ว การสร้างบ้านแต่ละหลังยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาอีกมาก ทั้งค่าออกแบบ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด และหากต้องซื้อที่ดินใหม่ ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นตามราคาที่ดินแปลงดังกล่าว รวมถึงการคำนวณเงินสดที่เรามีกับเงินกู้ที่จะใช้ในการสร้างบ้านครั้งนี้ วางแผนให้รอบคอบว่าจะกู้สัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ และลงเงินสดเองกี่เปอร์เซ็นต์ 4. เลือกแบบบ้านที่ชอบ แบบบ้านที่ดีช่วยให้การใช้ชีวิตภายในบ้านมีความลื่นไหลอยู่สบาย และแบบบ้านที่ดียังเป็นเสมือนแผนที่นำทาง ช่วยให้เราสามารถดำเนินการสร้างบ้านเป็นไปตามเป้าหมายได้อย่างลงตัว ลดความเสี่ยงที่ทำให้งบสร้างบ้านบานปลายลงได้ 5. การขออนุญาตก่อสร้าง ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยเองและชุมชนรอบข้าง ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายควบคุมอาคาร เพื่อป้องกันอันตรายจากสิ่งปลูกสร้างทุกรูปแบบ เช่นความแข็งแรงของโครงสร้าง ระยะหล่นจากถนน ระยะห่างจากชุมชนรอบข้าง 6. หาผู้สร้างบ้าน การเลือกผู้รับเหมาควรมีการเขียนสัญญาการว่าจ้างให้ชัดเจน และผู้รับเหมาควรจัดทำใบแสดงราคาค่าวัสดุและค่าใช้จ่าย หรือที่เรียกว่า BOQ เพื่อระบุเรื่องการจ่ายเงินต่างๆให้ชัดเจนด้วยค่ะ ซึ่งการหาผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ที่สามารถก่อสร้างจนจบงานก็เป็นเรื่องยาก อาจจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้ หรือคนที่เคยมีผลงานมาก่อนแล้ว และได้รับการรับรองว่าไม่เบี้ยว มิเช่นนั้นอาจสูญเงินเปล่า ซึ่งอาจจะต้องมีความรอบคอบในการจ่ายเงินค่าจ้าง ต้องไม่เคี่ยวจนเกินไป เพราะอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกทิ้งงานได้ และต้องไม่หละหลวมจนเกินไปด้วยเช่นเดียวกัน หากคุณกำลังต้องการสร้างบ้านหรือรีโนเวทบ้าน และต้องการค้นหาผู้รับเหมาที่เชื่อถือได้ buildman เป็นแพลตฟอร์มตลาดกลางที่ค้นหาผู้รับเหมาให้ท่าน สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านช่องทางเหล่านี้ และติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะคะ